ได้เรียกสิออกเลยบ่ได้มันสิออกเลย
ตาจ๋า วันนี้ใส่บาตรแล้วเป็นยังไงความรู้สึกสบายใจไหมคะ
สบายใจ
เหรอ
อ๋อ
อาจารย์ล่ะคะวันนี้ใส่บาตรแล้วตื่นขึ้นมาสบายใจไหมคะ
โอ้ยสบายใจมาก
สบายใจ
จ้า
ครับ
สบายใจ
คนเราได้ทำบุญเนาะ
ครับครับมีความสุขทางใจ
พ่อแม่เราพาทำเนาะปู่ย่าตายายเนาะอาจารย์เนาะ
มีความสุขทางใจ ครับ
เราก็มามีอะไรเราก็ใส่ไปตามมีตามเกิด
ตามตามกำลัง
มีน้อยใส่น้อยจ้าตามกำลังเราอย่าฝืน
ตามกำลัง แต่ว่าตาหลองก็มีความสุขมากกว่าเพราะว่า
เออ เออตอนนี้ตาหลอง
ได้ขายของด้วย
ใส่บาตรมาแล้วก็มาดู
ตาหลองก็มียายแดงเป็นนั่น
หนังสือทำนายฝันเหรอตาวันว่าจะจะเอารางวัลที่หนึ่งเหรอคะ
คน เอ่อคนมีความสุขที่สุดก็คือยายแดง
เวลาปวดขามายายแดงก็นวดให้ทุกวัน
ใช่มีเมียดีที่เป็นประเสริฐเนาะตาเนาะ
คนมีความสุขที่สุดคือยายแดง
แต่ แต่แม่แม่น้อยตีเนาะ สามีละไปสวรรค์ตั้งนานแล้วยี่สิบห้าปีแล้ว
เออ ปวดขายายแดงก็นวดให้ทั้งคืนทั้งวัน
กลางคืนก็นอนอยู่คนเดียว เออบางคืนก็เหงาคิดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
โอ้ ก็ดีได้เนาะ
อืม
แม่เมื่อไม่มีมูย่ามมัน
เออ
ย่ามปวดแข้งปวดขา
ถูกต้องตาคนเรามี
กับแล้วก็นวดให้เมียมันก็ดีแท้เมียนี่มึงไง
เอาเมียก็ดีเถิดตัวเนาะ
เจ้า เจ้าอย่าคิดว่าสิใส่แล้วแต่ย่ำปวดแข้งปวดขามันบ่มี
ดีต่อ
เจ้าเอาเราเป็นคนใส่ด้วย
ตาลอง
เนี่ย
บุญเจ้าหลายแล้วมาได้กับยายแดงย้ำเท่าน่ะ
หลาย คอยก็จะว่าคอยว่าบุญหลายน่ะ
คันเจ้าไปได้กับผู้อื่นน่ะเขาได้
บ่ได้
เอาเจ้ามาเป็นคนใส่เลยนี่ว่า
เงิน
เนี่ย
ว่าไม่เมียได้ดิ
ได้ยินมานะเจ้ยคันได้กับคนอื่นน่ะเขาหลอกเอาเงินแล้วหนีตลอด
เดี๋ยว
เออ
เขาที่รอยังเราบ่มีเงิน
ก็ดีแล้วก็ดี
อันนี้เห็นบ่
เงินเราให้ลูกให้หลาน
เออ
เออยายแดงน่ะแกรักเจ้าเด้อตาเอ้ย
เออ
เป็นเสียอยู่แล้วแต่ว่าสมัยก่อนวันปัจจุบัน
อืม เจ้าพูดอะไรเจ้าต้องรักสัญญาเจ้านะ
มันเบิดละดิ
อืม
เบิดละดิเดี๋ยวไม่ใส่
เออ
มันก็
ตอนนี้หมดแล้วเหรอยังไม่หมดขายที่ขายทางมาอีก
ขายผมไม่ยอมขายเลย
ขายก็ไม่คนซื้อนี่ละ
แต่มาเจอมาโควิดขายผมก็ซื้อ
เอาหนูจะขายก็ยังขายบ่ได้เที่ยวเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ ขายก็ขายไม่คนซื้อ
เออ ไปซื้อผุนสีเลี้ยงได้ไร่ละแสนกว่าบาทนึงน้องซ้ายไปซื้อไว้
เพราะได้ใช้แนวแต่ เลือดลึงเลือด
ยายน้อย
เลือด
เออ
เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนตาหลองไป
ฝัน
ชวนไปไหน
ซื้อเนื้อซื้อเนื้อซื้อเนื้อ
เอาซื้อเนื้อไม่เห็นหยังเนื้อหยังเนื้อหยัง
เลือด หญิงชายใดถ้า
ฮะ
ที่ไปซื้อเนื้อ
ฝันเห็นเลือดนอง
กับสาวแขก
หรือ
สาธุ
ขายเนื้อ
เลือดออกตาม
แม่น้อยขอจบคลิปเพียง
เราผู้งาม
ล่าเลือดออก
แค่นี้นะคะ
เออเราผู้งาม
ตามร่างกาย
กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยค่ะ
จะหมดเคราะห์หมดโศก
งามเราใหญ่
เดี๋ยว
ขอบคุณมากนะคะ
ที่อ่านให้ฟัง